สวัสดีจ้าแม่สวยพาหมูมาหาเห็ดจ้า หาเห็ดเบิ่งเห็ดกันว่าฐานมีบ่ มันสิมีบ่เห็ด เก็บปักกันนี่พร้อม เก็บบักแดงๆนี่พร้อม <laughs> หาเห็ดเก็บไปพร้อม เก็บไปจั่งซั้นล่ะ หาเก็บไปทั่วทีปทั่วแดน ตรงมันบ่มีบักหมากอันนี้เพิ่นมามาแคมปิ้งนำกันก็เลยอ้อเห็ดอันนั้นตัวนี้ บ่แม่นเห็ดอัน ว่าว่าแม่นเห็ดอัน ว่าแม่นเห็ดอิหยังก็เห็ดดำเพิ่นว่านะ นี่เห็ดนั่นนะจักแม่นเพิ่นเฮ็ดอิหยังเกิดหลายครับพูดดอกนี่ เห็ดนะ เห็ดอีหยังแน่บูนี่เบิ่งแน่ดอกมันน่ะบ่แม่นเห็ดอันอิหยังก็เพิ่นว่าเห็ดโอ้ยมันเฒ่าแล้วตัวนี้โอ้ย เห็ดอีหยังแน่บุนี่ เบิ่งหลายโอ้หันเห็ดอิหยังก็เห็ด เห็ดอีหยังก็เพิ่นว่า เห็ดอัน นี่ เห็ดอีหยังหนอเพิ่นเอิ้นว่า บ่แม่นมันบ่แม่นเห็ดที่เพิ่นเอิ้นดอก อ้าว เห็ดปวก บ่แม่นบ่แม่นเห็ดปวกป่าเป็นตะเกิดตะเกิดเบิ่งในป่ามันนั่นน่ะมันก็บ่เกิดแม่ปีนี้เห็ดบ่เกิดเด้ ปีนี้เห็ดบ่เกิดจ้ะ นี่มันเห็ดอีหยังแน่เนาะ แม่สวยไปเก็บก็ บ่ค่อยได้ ย่าง ย่างข้ามทางไปฟังพุ่นก็เถอะ ย่างข้ามทางไปฟังพุ่น ย่างข้ามทางเบิ่งได้งอนงามงามดูกมันแดงจะว่าจะแวดี แม่สวยบ่นี่บ่อันนี้ให้ มันสุกคักแล้วนี่ทั้งในป่าทั้งนี้มันสุกคักแล้ว โอ้คือทั้งอยู่ทั้งอัน อยู่ทั้งพี่เตียวนั่นบ่มันบ่ทันสุกใช่ไหม มันเป็นแดงๆยังเป็นขาวๆอยู่ นี่นี่นี่น่ะงูมันงามงาม ดูเพิ่นน่ะดูเพิ่นงามคัก ดูเพิ่นงามคัก จะเป็นเห็ดหยังแน่หลายเห็ดเอาโลดเพิ่ง เห็ด เห็ดอิหยังเนาะที่เขาเจ้ากินบ่วะ หลายเห็ดโพดแต่บ่ฮู้จักสิ เห็ดนั่นเกิดดีคัก อันเห็ดอันบ่กินนะเห็ดอันบ่กินนะเกิดดีคักโพด ถ้าเห็ดกินน่ะบ่เกิดปีนี้เห็ดเห็ดกินบ่เกิด มันอาจจะกินได้อยู่แต่แม่สวยบ่ค่อยกินแหม แม่สวยบ่ค่อยกินเห็ดไปทั่วทีปเห็ดผึ้งอันนั้น เห็ดผึ้งคาไลคันแม่นบ้านเฮาก็เห็ดเห็ดผึ้งนกยูงเนาะ คันแม่นอ่านเฮาก็เฮ็ดเห็ดเพิงนกยูงพุ่นน่ะเบิ่งเห็ดเพิ่นเกิดอ่ะ เกิดมาว่าท่านเพิ่น เกิดมาว่าท่านเพิ่นมีแต่เห็ดเฒ่าๆ พุ่นน่ะ อ่อนซ่อนแต่เพิ่นเกิดขึ้นมาอืม นะ ห้อยนกกิน เบิ่งห้อยนกเพิ่นกิน คันนกกินได้ คนเฮาก็ต้องกินได้คือกันเนาะ เพิ่นน่ะดอกมันเพิ่น อ่า นี่ เห็ดเผิง นี่เบิ่งเบิ่งดอกเพิ่นเลย ดอกเพิ่นน้อยใหญ่เบิ่ง เบิ่งอันอันนี้ หมากอันนี้ก็ หมากแบก็ว่ายหมดแล้ว พุ่นน่ะดอกนึง มันสุกคักแล้วบักแบก็ได้ แม่สวยก็หาเก็บเป็นสัตว์ละ มันหนาวมันหนาวมันอันนี้แล้ว มันหนาวมันก็เล่น มันหนาวคักแล้ว เริ่มหนาวแล้ว เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วสวีเดนนะเริ่มแล้ว เริ่มหนาวแล้วมันหนาวมาไวคักปีนี้ขนาดใบไม้ ใบหมากไม้ บักไม้นั่นก็ฮอดบ่ทันโล ใบบักไม้ฮอดบ่ทันโลนโอ้ใบอันบักไม้นะแม่นอยู่ใบบักไม้คือกันบ่ทันโลนคักเที่ย พุ่นน่ะเห็ดน่ะ โอ้ดอกเห็ดฮอดเห็ด หลายเห็ดโพดอ่ะ มันบ่มีเห็ดกิน เมื่อวานเขาเจ้าไปเก็บเห็ดอันไปขายตลาดนัดเขาเจ้าได้เห็ดอันเห็นมันปูมาขายไหม มันเข้าหน้าหนาวเราก็ไม้ก็สุกหลายแล้วบักไม้ทั้งนี้มันสุก ทั้งว่าทาอยู่อัน เมืองที่แม่สวยอยู่ผัดบ่ทันสุกเที่ยไหม บ่ทันสุกเที่ยเลย อันนี้เห็ดปวก อันนี้เห็ดปวกแต่มันก็เฒ่าแล้วจ้ะอันนี้เห็ดปวกนี่นะเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วเฒ่าแล้วเฒ่าแล้วเพิ่นก็เบาเบิ่ง มีแต่ขี้หมี หมีคือสิหลายว่าแถวนี่เบิ่งดู ทั้งขี้หมีทั้งขี้กระต่าย เนี่ยเต็มไปหมดเป็นตาย้านเนาะ แถวนี้แหม เป็นตาย้านแท้ <laughs> นี่เบิ่งขี้หมี ขี้หมี เขากวางแต่นี่เขากวางล้น เขากวางสมัยใดวะนี่เก่ามากเลย เบิ่งในขี้เพิ่นน่ะโอ้ย ไผสิกล้าเนาะ ไข่ดอกมันไก่นี่ แต่มันมาผู้เดียวแต่มันมาไกลๆผู้เดียวก็สิบ่กล้ามาดอก อันนี้มันบ่บ่อันนี้ไกล เบิ่งหมากลุงงอนก็โอ้ยหาเก็บเหรียญไปแม่ใหญ่เอ้ยแม่ใหญ่สวย หาเก็บไป นะบักแบก็เพราะบักแบงามคัก แต่มันสุกบักแบงามคัก บักแบมีแต่หน่วยใหญ่ พาเบิ่งทั่วทีปละมื้อนี้แม่สวยพาเบิ่งทั่วทีปเลย พาเบิ่งหาเบิ่งเห็ดมาหาเบิ่งหมากไม้หาเบิ่งหมากซุอย่างนี่เห็ด เห็ดก็แม่นเห็ดตีนตามบ้านเฮาเนาะเป็นเห็ดตีนตามบ้านเฮาเลย พาไปเบิ่งยางป่าแม่สวยพายางป่ามื้อนี้ ยางเหล่นน้ำป่าน้ำดงไป เจ้าตัดต้นไม้น้อยออกจงไว้แต่ต้น เจ้าตัดให้มันห่างๆเนาะโอ้ยเขาเจ้าจัดตัดให้มันห่างๆ เขาเจ้าตัดให้มันห่างๆเจ้าก็จงไว้ให้มันต้นใหญ่บาด ต้นไม้เขาเจ้าใหญ่ใหญ่เร็วใหญ่เร็วคือจัง ต้นไม้อหย่างที่เฮาปลูกบ้านเฮาแหมใหญ่เร็วๆนะ ดอกแบงามโพดดอกดอกแบหน่วยมันน่ะงามงาม แต่มันหันเก็บบ่ได้ดอกมันเละคักแล้วมันเละแล้ว มันหนาวน่ะมันเละนี่คันบ่หนาวมันก็สิบ่เท่าใดดอกมันเละแล้วมันสุกคักแล้ว ดอกแบงามคัก มาแบลูกสวยๆทั้งนั้นเลย แต่มันก็เก็บไม่ได้มันเละ หน่วยมันงามแข็งกระดอดกระแดดอยู่ ต้นมันน่ะแข็งกระดอดกระแดดอยู่ ย่ำหนาเนี่ยตักก็สิตักมวนคักว่ะ คุณน่ะ เบิ่งหน่วยมันน่ะ โอ้ยบอกแต่ป่านี่ ต้นมันบ่สูงแหม ต้นมันบ่สูงมันเก็บบ่ได้ดอก อันนี้มันเป็นป่าบอยู่ตอนบ่ อย่างลงไปเบิ่งกันนะบัดทาปีหน้าเดี๋ยวมาเก็บ บ่แม่นป่าอยู่ตอนบ่ อันนี้คือจะตอนบ่ สวยงาม เออนี่ตัวนี้ เป็นป่าอยู่ตอนกัน นี่ ต้นบักอยู่ตอน อือฮึ นี่ต้นบักอยู่ตอน นี่ต้นนี้เป็นป่าอยู่ตอนกัน อืม มันเป็นป่าอยู่ตอน ตัวนี้แม่ ย่างเลาะซื่อๆเนาะบ่ได้ถ่ายให้อิหยังให้หมู่เบิ่งเป็นเป็นชิ้นเป็นอันดอก ย่างมาเบิ่งเลาะป่าซื่อๆเนาะ เบิ่งอันเบิ่งสวยสิพาเบิ่งหญ้าหญ้านี่ก็งามงามเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันดูด้วยกันเพิ่นถูกฝนนำแนวเพิ่นก็สิอ่อนอวยสวยเป็นตาแกงแซ่บแหม เบิ่งงามคักกิน อ้าวเห็ดหอมตัวนี้ไหม อ้าวเฒ่าแล้ว โอ้ย เฒ่าแล้ว <laughs> นี่สุเห็ดได้แต่ป่านี่ก็ได้มันบ่เกิดเห็ดปีนี้มันเป็นหยังคือบ่เกิดมีอยู่มองแล้วนั่น มันบ่เกิดแหม เห็ดบ่เกิดเห็ดบ่เกิด เห็ดบ่เกิด ย่างเล่นซื่อๆพุ่นน่ะขาวจันพานอยู่พุ่นพุ่น ขาวจันพานอยู่แต่มันเห็ดมันอัน เห็ดแม่สวยบ่เคยกินแม่สวยก็บ่เก็บเอาคันแม่สวยเคยกินแม่สวยเคยกินแต่เห็ด เห็ดเผิงอัน เห็ดเผิงหยังกับเพิ่นว่าเห็ดเผิงหวาน ขึ้น นี่ เบิ่ง แม่สวยบ่เคยกินแม่สวยก็บ่กิน แม่สวยบ่เคยเก็บพุ่นน่ะ นี่ นี่ เห็ดปวก เอิ้นเห็ดปวก แต่บ้าน มันเฒ่ามันเห็นมันเฒ่าหมดแล้ว มันเฒ่าแล้วแม่สวยก็บ่กินคือกันเห็ดปวก จักมันเห็ดหยังแน่น่ะมันเกิดหลายหลายเบิ่งเห็ดน่ะ สู้เห็ดเอาโลดเบิ่ง <laughs> เบิ่ง อันนี้เขาเอิ้นเห็ดหาดจ้ะคันแม่นบ้านเฮาก็เอิ้นเห็ดหาดเนาะ เนี่ย บ้านเฮาก็เอิ้นเห็ดหาดนี่นะเห็ดอิหยังเพิ่น เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยบ้านเฮาเอิ้นคันบ้านเฮาก็เอิ้นเห็ดหาดเนี่ย อืม เห็ดหาด หนึ่งแล้วเห็ดหาดบ้านเฮาหนึ่งตำแจ่วเนาะ เกิดหลายโพดเห็ดแต่มันหันเฒ่าหมดแล้วเห็ดบ่กินเห็ดแม่สวยบ่กิน <laughs> หลายโพดเห็ด งอนหมากลิงงอนหน่วย <laughs> เก็บไปเล่นไปเก็บไปเล่นไปเก็บไปเล่นไป ซ้ำได้กลับบ้านเพิ่นมาพากันมาแคมปิ้งกัน มาเที่ยวกัน มาเที่ยวกันงามอยู่บักแบแต่โอ้บักลิงงอนแต่มันหันบ่หน่วย มันอัน มันบ่หลาย มันบ่หลาย มันเศร้าเป็นหน่วยแล้วคันป่าขึ้นสูงแหน่มันก็เศร้าเป็นหน่วยล่ะมันสิมักขึ้นป่าเป็นแปลนบักลิงงอน มันเป็นป่าบักลิงงอนน่ะป่านี่แต่มันหันบ่ขึ้นมันบ่เป็นหน่วยแหม มันแล้งพร้อมปีนี้มันแล้ง คุณเห็ด นี่นะแม่แม่สวยอ่อนซ้อนแต่นี่นะนี่ ปากกาลังโคก เอิ้นแม่สวยเอิ้นปลาลักปลาปลากักอันนี้ก็ งามงามเป็นงามเป็นตานี่แต่ งามเป็นตาฮักเด้ พุ่นน่ะเห็ดบวก เห็ดบวกน่ะขาวจนพูนอยู่พุ่น แต่แม่สวยนั่นบ่กินแม่สวยบ่กล้ากินเห็ดทั่วไป เคยกินแต่เห็ดอันที่บ้าน เป็นเห็ดผึ้งบ้านเฮานี่ถ้าแม่นเอิ้นบ้านเฮาก็สิถ้าแม่นบ้านเฮาเฮาเอิ้นก็สิเอิ้นเห็ดผึ้งเขาเนาะ เห็ดผึ้งเขาเห็ดผึ้งอันนี้หวานหวานมันสิหวานแหมผัด กะเพราเบิดอยู่หันเลยนี่ เบิ่งอันนี้ฮะ ปากกาลังโคกไม่ช่วยเอิ้นปากปลาปากกาลังโคกอันนี้พวกกวางตัว พวกกวางเขาจะกินอันนี้ เขาสิกินพวกนี้นะเขาจะกินเนี่ยกวางปลากวางหยังเขาจะกินอันนี้ เขาจะกินพวกนี้กวาง กวางปลากวางนี่นะเขาจะกิน เขาสิหากิน เขาก็สิหาจกกินน้ำมันไม่แท้หนาหิมะมาเพิ่นก็เขาก็สิขวด เอาตีนเขาขวดหากิน หม่องใดมันมีกวางหลายมันก็สิบ่ขึ้นมันก็สิบ่ขึ้นจังหลายจังซี่ล่ะมันเขาก็สิกินเนาะ คันหม่องใดอัน หม่องใดอัน มันหลายๆนะอันปะการังเนี่ยนี่หลายๆนะ คันมันเห็นหลายๆนะกวางก็สิบ่ค่อยมีปานใดแถวนี้ก็สิมีเพิ่นล่ะสิมีกวางอยู่สิมีกวางป่าอยู่จ้ะ แถวนี้นะ <laughs> เก็บใส่กล่องเดียวกัน สิมีกวางกวางป่าอยู่แถวนี้ เพราะว่า มันบ่มีมันบ่มันบ่ขึ้นหลายแหม มันบ่ขึ้นหลาย เบิ่งแม่สวยยางว่าพอหญ้านี่ล่ะ <laughs> งามจะเป็นเพิ่นขึ้นมาจังได๋เบิ่งดอกเพิ่นน่ะ เบิ่งดอกเพิ่นสีขาวๆเทิงๆปลายเพิ่นเบิ่งงามงามเบิ่งแหน่เบิ่งเบิ่งเบิ่งแหน่ พาไปเบิ่งตัวที่ตัวแดนมื้อนี้บ่ได้พาเก็บผลไม้ดอกมื้อนี้พาย่างเบิ่งเลาะป่าบ้านเพิ่นงามคัก งาม มีสุอย่างสุแนวโลด นี่หมากอันนี้ก็ หมากอันนี้เพิ่นว่าเพิ่นกินได้เด้นี่หมากอันนี้ก็ได้ แต่แม่สวยบ่ อันพวกฝรั่งบ้านเขาเจ้าเขาเจ้าสิเอาไป ลองหมดซุอย่างน่ะลองหมด เนี่ยลองกินเบิ่งเขาเจ้าลอง หญ้าอันนี้ หมากคือจั่งหมากลิงหมากแบ มันก็หวานคือกัน พาย่างเลาะป่าพู้นห้วยน้ำบ้านนี้ ห้วยน้ำ ห้วยน้ำห้วยหนอง ห้วยน้ำ น้ำไหล เป็นแต่เพิ่นว่ามีปลาเขาเจ้าว่ามีปลาลัก พวกปลาลักพวกปลานี่ล่ะพวกปลาลักพวกปลา เหยียดดะเหยียดดะพวกปลา พวกปลาอะโบโลกโบเลนี่ล่ะแต่แม่สวย มาหาบ่เห็น เบิ่งเห็ดอันนี้ เพิ่นกินไหม มีสุปลาเอาโลด โอ้ยใหม่ๆแล้วนี่บ่ใหม่แล้ว หลายป่า เบิ่งแบ แบก็งาม แบหน่วย งามงามแบก็ได้เบิ่ง อุ่นโตนเอ็นเตนอยู่นี่แบก็ได้ พาเลาะป่าแม่สวยพาเลาะป่ามื้อนี้มื้อนี้มันบ่ได้เก็บบ่ได้เก็บแบดอกมื้อนี้ พาหมู่เลาะป่า เลาะป่าหา เลาะป่าหาเบิ่งชมป่าชมสวนป่ามื้อนี้วัน วันว่างมื้อนี้แม่สวยวันว่าง วันว่างวันว่างว่างมึงเนี่ยลิงอ่อนก็งามเห็นมันงามก็เก็บไปแล้วแม่สวยก็ได้ ว่างเลยนี่วันว่าง เก็บไปทั่วทีบทั่วแดนว่างก็ย่างเล่นน้ำปลาน้ำโขกไปก็เก็บไปพอได้เนี่ย ก็เก็บไปพอแบก็เก็บแบว่างในมื้อนี้วันว่างแม่สวย โอ้ย อ้านี่เห็ดเผิงเห็ดนึง <laughs> ดอกทุนปุนอยู่ ดอกตุลุติลิอยู่ เขาเจ้าเฮ็ดสวนไว้ในป่า สวนไว้ในป่าในโคกเขาเจ้าเฮ็ดไว้ยามหม่องเขาเจ้ามาพักจังซี่ล่ะ มาพัก ผ่อน ข้างน้ำข้างหนอง เจ้าก็เฮ็ดสวนไว้ เขา แบ ไอ้อันนี้นะมื้อวานนี่แม่สวยย่างมาเบิ่ง มันเป็นเห็ดอันนั้นเห็ดอันหยังก็เห็ดผึ้งเนยเนี่ยดอกน้อยๆแม่สวยบ่กิน นี่จ้ะ เบิ่ง น้ำเป็นแต่มีปลาอีหลีเด้เพิ่นว่า อืมอ่าวนั่นนะอ่าวของกว้างน่ะเป็นแต่มีปลาอีหลีอยู่ ย่างตกปลาเนาะคือสิคักแท้วะ แต่มันก็หนาวล่ะ มันหนาวแล้ว ย่างลงไปมันกระทะสั้นๆน่ะย่างลงไปพู้นพู้นแหล้ว ไปลงไป สิดป่าเขาเจ้าก็ใส่เกิบบูทยาวๆใส่เสื้อ กันลมกันหนาวเนาะมาสิด ก็สิสิดเด้ โอ้ยน้ำเย็นไว้แม่น้ำแข็ง นี่ ว่านี่แม่สวยลืมพามาเฮ็ดเฮ็ดผึ่งอิหยังก็เฮ็ดอิหยังก็ เฮ็ดผึ่งหนังไก่เฮ็ดหนังไก่มันขึ้นงามงามเบิ่ง เบิ่งเบิ่งนี่เบิ่งแม่สวยจะเอาให้เบิ่งเบิ่งมันขึ้นนะพู้นน่ะ เฮ็ดผึ่งหนังไก่หนังอันนี้นะแม่สวยบ่กินมันขึ้นคักงามคักนี่เบิ่ง นี่ เดี๋ยวมันเกิดอยู่กลางเดือน เกิดอยู่กลางเดือนนี่ เบิ่งเพิ่นขึ้นว่าสัน ตุปุนตินปินอยู่นี่นี่ นี่ นี่ พี่ ขึ้นหลาย แม่สวยบ่กินเพิ่น แม่สวยบ่มักกินเห็ดเพิ่นอันแบบเพิ่นว่ามันแซ่บคักเด้เขาเจ้าว่าแซ่บแซ่บว่าซั่นว่าเอามาต้มลวกแล้วยำกุดๆดีว่าซั่นว่าโอ้ยเป็นตานี่ตกปลาอีหลีเด้ ปลาเวิ้งนั่นเป็นตาอยู่เด้เห็นปลาเวิ้งนั่นน่ะ โอ้มีขอนหนึ่ง บ่หิวขี้กระเดียนบ่ อ้าว นี่จ้ะ จบคลิปนี้ก็เนาะจ้ะเนาะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีนะจ้าสวัสดีทุกคนค่ะ